สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ โดยที่ในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากเกมเอเชียนคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของทัพช้างศึกมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียน อย่างชาวอินโดนีเซียและก็เวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอีกหนึ่งแมตช์เมื่อลงเล่นเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วสามารถเสมอกับทีมสุดแกร่งอย่าง Saudi Arabia ไปได้แบบไร้สกอร์ ซึ่งจากผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้ก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยจบรอบแรกด้วยกันไม่แพ้ใคร และก็ยังไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลย คว้าไปได้ 5 คะแนน และก็เป็นที่ 2 ของกรุ๊ป F ทะลุเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับอีกหนึ่งทีมแกร่งอย่างทีมชาติอุซเบกิสถาน ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทัพช้างศึกตรงนี้ แฟนฟุตบอลทั้งสองชาติเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของแข้งช้างศึกว่า ทีมชาติไทยเล่นกันได้อย่างเจ๋งมาก สามารถเสมอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่าง Saudi Arabia ได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่า ช้างศึกนั้นเหลือเชื่อเลยที่สามารถยันเสมอกับ Saudi Arabia ที่สามารถเอาชนะอาร์เจนตินาที่มีเมสซี่ในฟุตบอลโลกได้2-1 ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า ทีมระดับ Saudi Arabia ไปฟุตบอลโลกเป็นประจำ และก็มีโค้ชในระดับมันชินี่ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ นี่มันจึงเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงศักยภาพของทีมชาติไทยของเราด้วยว่า ไทยนั้นก็ยังคงเป็นไทย ถึงแม้ว่าจะใช้ตัวสำรองลงเล่น แต่ว่าสภาพจิตใจแล้วก็เกมการเล่นยังคงแข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความชื่นชมต่อผลงานของแข้งไทยของเรา พร้อมทั้งเหน็บแนมไปถึงชาติของเขาเล็กๆด้วยว่า นี่มันเจ๋งที่ทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่ต้องสวดภาวนาถึงผลการแข่งขันของทีมคู่อื่นเพื่อที่จะได้ผ่านเข้ารอบ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมผลงานของไทยเราที่ขนผู้เล่นสำรองลงไปเจอกับซาอุแบบยกทีมในแมตช์นี้ว่า ในเกมนี้ Saudi Arabia เปิดเกมบุกใส่กันเต็มที่เลย แต่ว่าทีมชาติไทยเองก็เล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งในแนวรับ แม้ว่าพวกเขาจะใช้ผู้เล่นชุดที่ 2 เราจึงควรดูทีมชาติไทยเป็นตัวอย่าง ที่ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยความทึ่งด้วยว่า พวกเขาเล่นกันด้วยผู้เล่นสำรอง แต่ว่ายังสามารถยันเสมอทีมระดับ top 4 ของทวีปเอเชียได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเกมรับของทัพช้างศึกว่า ไทยลงเล่น 3 เกมแต่ว่ายังคงสามารถรักษาคลีนชีทได้ แนวรับของไทยนั้น crazy ที่ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการเล่นเกมรับของไทยเราด้วยว่า ทีมชาติไทยจอดรถบัสกันได้อย่างมีคลาส ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยที่ไปแข่งขันในรายการนี้ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นักว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่มันหลากหลาย แต่ว่าทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นทีมชาติไทย ที่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งมาก พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ระดับเอเชียแล้ว ที่ก็คล้ายกันกับชาวอินโดคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยนั้นไม่ใช่ระดับอาเซียนอีกต่อไปแล้ว นี่มันคือข้อเท็จจริง ส่วนหลังจากนี้จะไปที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาชื่นชมผลงานของแข้งไทยของเราหลังเกมกับ Saudi Arabia นี้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย สไตล์การเล่นฟุตบอลที่มันสมเหตุสมผล มันได้ทำให้ไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่ม ที่คนต่อมาก็มีความรู้สึกต่อผลงานของทีมชาติไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แบบไร้พ่ายด้วยว่า โอ้ นี่มันเยี่ยมเลย ทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยเล่นกันในแบบที่เน้นเกมรับแล้วก็โต้กลับ ซึ่งมันขัดกับรูปแบบการเล่นในสมัยใหม่ แต่ผลลัพธ์มันก็ออกมาดีเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันดีใจแทนคนไทยที่ทีมจากอาเซียนนั้นสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มในเวทีระดับทวีปได้แบบไร้พ่าย แต่ว่าเสียใจกับทีมชาติเวียดนามของเราที่ผ่านไป 3 นัด โดนยิงไปถึง 8 ลูกและก็มี 0 แต้ม ซึ่งแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นดูเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่น เยือกเย็นและก็มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ไม่มีความหยิ่งผยองเหมือนกับเด็กๆของทุยเซเยเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองพร้อมทั้งเปรียบเทียบด้วยว่า ดูทีมชาติไทยเล่นกันแล้ว พวกเขามีเกมรับที่มันมีความแข็งแกร่งมาก มันไม่มีความงุ่มง่ามเหมือนกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า เมื่อมองดูการเล่นของทีมชาติไทย ฉันไม่เห็นความผิดพลาดแบบมือสมัครเล่นเหมือนกับบางทีมเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองถึงผลงานของทีมชาติไทยของเราว่า ไทยใช้แนวทางการเล่นเกมรับแล้วก็โต้กลับ พวกเขาเล่นกันด้วยความเหนียวแน่นและก็รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ผมจึงทำนายเลยว่า พวกเขาจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างมากในอนาคตอันใกล้ ไทยได้กลับมาเป็นพี่ชายคนโตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานที่ดูดีขึ้นของทีมชาติไทยของเราในทัวร์นาเมนต์นี้ว่า หลังจากที่ทีมชาติไทยเปลี่ยนโค้ชแล้ว ทีมของพวกเขาก็อยู่ในระดับที่มันแตกต่างไปในทันทีเลยนะ ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ดูโค้ชของพวกเขาแล้วมันทำให้ผมรู้สึกอิจฉา นี่ขนาดเซ็นสัญญา 3 เดือน แถมทีมมีขุมกำลังที่ขาดแคลนด้วย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงโค้ชอิชิอิด้วยว่า โค้ชของทีมชาติไทยคนนี้เพิ่งจะคุมทีมชุดนี้ก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้แค่ประมาณ 2 สัปดาห์ แต่ว่าเขาสามารถช่วยทีมชาติไทยให้คว้าได้ถึง 5 คะแนนโดยที่ไม่เสียประตูเลย แนวทางการเล่นของทีมไทยมันก็ดูชัดเจน สามารถเสมอกับทีมอันดับที่ 1 ของกลุ่มอย่าง Saudi Arabia ได้ ในขณะที่โค้ชของทีมชาติเวียดนามนั้นคุมทีมมา 1 ปีแล้ว แต่ว่ายังคงอยู่ในช่วงทดสอบอยู่เลย แนวทางการเล่นมันก็ดูไม่ชัดเจน ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงศักยภาพของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ไทยนั้นมีคลาสที่สูงเลยจริงๆ ฟุตบอลของไทยเล่นกันได้อย่างเฉียบคมพอๆกับทีมในระดับเอเชียเลย ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า นี่ทีมไทยยังคงไม่ได้เล่นด้วยทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานที่ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดของทีมชาติไทย จากการที่ลงเล่นในรายการนี้ด้วยการเล่นที่เน้นไปที่เกมรับว่า การที่รู้จักคู่ต่อสู้และก็รู้จักตัวเองนั้นทำสงคราม100 ครั้งก็จะชนะทั้ง100 ครั้ง การเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งแต่ว่าใช้ปรัชญาการครอบครองบอลและเปิดเกมบุกมันจะถูกทำลายได้ถ้าความแข็งแกร่งของร่างกายมันอ่อนแอเกินไป ดังนั้นการที่ทีมชาติไทยลงเล่น 3 แมตช์ได้ 5 คะแนนโดยที่ไม่เสียประตูและก็เป็นที่ 2 ของกลุ่มมันจึงมีระดับมาก และการเล่นในแบบของพวกเขามันก็ใช้งานได้จริง ส่วนคนต่อมานี่ได้มีมุมมองไปถึงอนาคตของทีมชาติไทยในรายการนี้ว่า ถ้าทีมชาติไทยเล่นกันด้วยสไตล์การเล่นตั้งรับแล้วก็โต้กลับเร็วแบบนี้ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะสามารถไปได้ไกลเลย แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แต่เส้นทางข้างหน้าของทีมชาติไทยมันจะต้องเจอกับความท้าทายที่แท้จริงที่เรียกว่าอุซเบกิสถานในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ ทีมชาติไทยจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างกับทีมชาติเวียดนามเมื่อปี 2019 หรือไม่ ที่เราสามารถไปถึงรอบ quarter final ได้ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มาตอบกลับว่า เมื่อพิจารณาดูจากการที่ทีมชาติไทยต้องพบกับอุซเบกิสถาน มันก็ถือว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะ โอกาสจะ 35-65 สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้เช่นกัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียและก็เวียดนามที่มีต่อผลงานของทีมชาติไทยของเราในรอบแบ่งกลุ่มที่เพิ่งจบลงไปที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้นทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นเจอกับทีมชาติอุซเบกิสถานในวันอังคารที่ 30 มกราคมที่จะถึงนี้ในเวลาประมาณ 18:30 น.ก็มารอเชียร์แข้งไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ